ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรม มีอยู่ข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก ก็คือการมาค้นพบตัวเอง การปฏิบัติธรรมเนี่ย คือการมาค้นหาตัวเอง มาค้นพบตัวเองให้เจอ มาทำความรู้จักกับตัวเราเอง ให้รู้ว่าเราเนี่ย เป็นอย่างไร อุปนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ใจเราเนี่ย มีกิเลสมาก มีกิเลสน้อยแค่ไหน กิเลสแปลว่า เครื่องเศร้าหมอง หมายถึงเครื่องเศร้าหมองในทางด้านจิตใจ เครื่องเศร้าหมองของกิเลสนี้ คือสาเหตุที่นำความทุกข์มาสู่จิตใจเรา ถ้าเรามีกิเลสมาก เราก็ทุกข์มาก ถ้าเรามีกิเลสน้อย เราก็ทุกข์น้อย ถ้าหากว่าเราไม่มีกิเลสเลย เราก็จะไม่มีความทุกข์เลย ความทุกข์หรือความสุขเนี่ย ขึ้นอยู่กับกิเลสเป็นสำคัญ บางคนนี่มีความสุขมาก บางทีเขาก็มีกิเลสมากเหมือนกันนะ อันนั้นเป็นความสุขที่เกิดจากกิเลส แต่หากว่าบางคนนี่มีความทุกข์มาก นั่นก็เกิดจากกิเลสมาก คือมีในจิตใจเรามาก เผาผลาญจิตใจเราให้ร้อนรุ่มกลุ่มอุรา ก็เป็นทุกข์ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสุขแล้วเนี่ย มันก็มีความสุขสองอย่าง สุขที่เกิดจากกิเลส อันนี้คือสุขร้อน แล้วก็สุขที่เกิดจาก เหตุที่ไม่ใช่มาจากกิเลส สุขที่เกิดจากความดี ทำบุญกุศลไว้มาก เนี่ย ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกิเลส ทำสมาธิ ทำฌาน ปฏิบัติธรรม เป็นความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม การทำความดี อันนี้เป็นสุขสงบเย็น ไม่ร้อน เพราะฉะนั้น ถ้าว่าเรามีกิเลสมาก หมายถึงความโลภ ความโกรธ ความหลง นี่แหละคือสาเหตุของความทุกข์ทำให้จิตใจเราเนี่ย กระวนกระวายเหน็ดเหนื่อย ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ เหตุประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะได้รู้ว่าอ๋อเราเนี่ยเป็นอย่างไร คือมารู้จักตัวเราเอง ถือว่าเป็นสิ่งที่เรา ทำได้ เพียงแต่เราสังเกตดูที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมาแต่ละวันเนี่ย เราควรจะดำเนินชีวิตด้วยการ ลดละ เหตุของความทุกข์ คือลดละกิเลส ลดละแล้วก็เลิก ใจเราจะได้สบาย ไม่ต้องถูกกิเลสแผดเผา ใจเราก็จะไม่เศร้าหมอง เราจะอยู่อย่างไรที่จะ อยู่ด้วยการลดละกิเลส เราก็ต้องอยู่ด้วยการมีสติ สติแปลว่าความละลึกได้ อยู่ด้วยความรู้ตัวเนี่ย เนี่ยคืออยู่ด้วยสติอยู่ด้วยความระลึกได้ ในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถทำได้ ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอๆเนี่ย มันจะเกิด สัมปชัญญะเนี่ย คือความรู้ตัวทั่วพร้อม ก็คือตัวปัญญานั่นเอง สติ ระลึกได้ กันลืม สัมปชัญญะกันหลง สตินี่กันลืมสัมปชัญญะนี่กันหลง คือหลงอะไรหลงทำผิด หลงพูดผิดหลงคิดผิด บางครั้งเรามีสติ แต่ทำไมเราจึงทำผิดเนี่ย เพราะเราขาดสัมปชัญญะขาดตัวปัญญา ที่จะมา รู้เท่าทันในสิ่งที่เรากระทบในบาปบุญคุณโทษอันไหนประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ เราขาดปัญญา แต่ถ้าเรามีสติแล้ว มีอยู่เสมอๆเนี่ยสติจะพัฒนา นำเอาปัญญามาใช้แก้ปัญหา ไม่ทำตามอำนาจของกิเลสได้ คือละเหตุของความทุกข์ได้การฝึกเจริญสตินี่เราก็ ได้ยินได้ฟังมามาก ก็ที่กายที่ใจเรา รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอๆถ้าเรามีความรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยเราจะมีทั้งสติสัมปชัญญะ แล้วก็มีปัญญาอยู่ในตัวเลย ในแต่ละวันเนี่ยอย่าให้พลาด นึกขึ้นได้เราก็รู้สึกนึกขึ้นได้เราก็รู้สึก ลืมแล้วก็แล้วไป แล้วก็เริ่มต้น ระลึกรู้ใหม่ ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย นี่เราจะอยู่ในการ ละเหตุของความทุกข์อยู่เสมอๆก็เป็นบุญเป็นกุศลในแต่ละวัน เก็บเกี่ยวบุญกุศลในแต่ละวันได้เลย ถ้าว่าจิตมันคิด คิดไปในทางกิเลส คิดอยากได้ คิดโกรธ เราก็ต้องมีสติรู้ทัน ถ้ามีสติรู้ทันเนี่ยเราจะไม่หลงนะ ไม่หลงคิดโลภ ไม่หลงคิดโกรธ มันจะตัดความคิดที่เป็นกิเลสได้ เพราะหลงเราจึงโลภ เพราะหลงเราจึงโกรธ เพราะหลงเราจึงไม่รู้ตามความเป็นจริงของชีวิต เนี่ยกิเลสสามกองเนี่ยโลภโกรธหลงเนี่ยสำคัญมาก เราต้องมีสติคอยระลึกรู้เอาไว้ แล้วก็ปล่อยวาง ฝึกเห็นจิตเห็นใจ เมื่อเวลามันคิดปรุงแต่ง แล้วก็ฝึกที่จะปล่อยวางมันซะบ้าง ที่เราจะอยู่ด้วยการตัดเหตุของความทุกข์ได้ทันทีเลย ทำไมเราจึงมีกิเลสมาก อันนี้เป็นคำถาม เอ๊ะทำไมเราจึงมีกิเลสมาก อันนี้เป็นเพราะว่าเราเคยให้อาหารเขาไว้เยอะ เวลาเกิดความโลภ เกิดความโกรธ เกิดความหลง เราก็ไปทำตามนะ เราไปทำตามอำนาจของกิเลสครั้งหนึ่งเนี่ย จิตเราก็บันทึก <laughs> บันทึกกิเลสเอาไว้หนึ่งครั้งหนึ่งหน่วยละ แต่ถ้ามันเกิดสติขึ้นมาเวลากิเลสเกิดขึ้นเนี่ย เราไม่ทำตามอำนาจของกิเลส กิเลสก็ถูกตัดกำลังไปแล้วหนึ่ง สติก็ได้คะแนนมาแล้วหนึ่งใช่ไหม ที่กิเลสเรามากเพราะว่าเราเคยสั่งสมเอาไว้เยอะ เคยเชื่อ เคยทำตามไว้เยอะ มันก็เคยชินที่จะเกิดบ่อยๆใช่ไหม เคยชินที่จะเกิดกิเลสอยู่เสมอๆ เพราะเราเคยทำตามเขาไว้ แต่ถ้าเราไม่ทำตาม มันเกิดความโลภมาครั้งหนึ่ง ความโกรธครั้งหนึ่ง เรามีสติรู้ทัน บางทีมันดับไปเลย ไม่ทำตามกิเลส เนี่ยเราก็จะได้สติ ได้คะแนนของสติ คือเราไม่ต้อนรับแขก อุปมาเหมือนอย่างกับว่า บ้านเราเนี่ย มีแขกมาเยือน ใช่ไหม มีแขกมาเยี่ยม เราทำหน้าที่ต้อนรับแขกเป็นอย่างดี ให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่พักอาศัย พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ยกอาหารที่อร่อยๆมาให้เขาทานเนี่ย โอ้อย่างนี้ แขกก็ต้องติดใจ มาบ่อย แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะกลับ <laughs> บางทีมาค้างเนี่ย โอ้โห เนี่ย เนี่ย เวลาเราต้อนรับแขก แต่ถ้าหากว่า มีแขกมาเยือน ถ้าเราไม่เต็มใจต้อนรับ ทำหน้าบึ้งปึงชาทำไมไม่สนใจเนี่ยโอ้แขกเขาไม่อยู่เดี๋ยวเขาก็จากไป แขกนี่คล้ายๆกิเลสนะ สมมุตินะอุปมา พอกิเลสความโลภความโกรธความหลงมาสู่จิตใจเราเนี่ย ถ้าเรามีสติรู้ทัน เดี๋ยวเขาก็ดับไป อันนี้เราไม่ต้อนรับแขก แต่ถ้าเราต้อนรับคือการทำตามกิเลสนี่แหละเห็นไหมต่อไปเขาก็มาเรื่อยๆมันก็ไม่หมดจากจิตใจเราไปสักทีหนึ่งมีแต่จะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการมีสติ รู้ทันกิเลสความโลภความโกรธความหลงอยู่เสมอๆก็คือรู้ทันความคิดนั่นเองไม่มีอะไรนำกิเลสมาสู่จิตใจเราครับความคิด ความคิดนำเอาความโลภความโกรธความหลงมาสู่ใจเรา ถ้าเรามีสติรู้ทันเมื่อไหร่แล้วก็ ความคิดก็จะหายไป แล้วเราก็จะมีสติปัญญา พอกพูนอยู่ในจิตใจเราเสมอๆ ในอารมณ์ปัจจุบันนี่แหละ เราควรจะสร้างสติสร้างตัวรู้สึก สร้างตัวรู้ เพื่อให้มารู้จักตัวเราเนี่ย เราจะได้ มีปัญญาแก้ปัญหาชีวิตเราได้ อย่าประมาทนะเรามีโอกาสที่จะเห็นธรรมะบรรลุธรรมะได้ทุกขณะจิตเลย เรามีโอกาสอยู่เสมอๆจะปล่อยโอกาสชีวิตประจำวันเราเนี่ยให้ผ่านไป เพราะนั้นจึงต้องมีความอดทนมีความขยัน ที่จะฝึกสติอยู่เสมอๆในแต่ละวัน ในการใช้ชีวิตของเรา เราต้องอดทน ที่จะเรียนรู้เรื่องความทุกข์ เพื่อให้เกิดความรู้ อดทน เรียนทุกข์ เพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย ต้องอาศัยความขยันความเพียรความอดทนให้มาก เรามีโอกาสบรรลุธรรมได้ ในแต่ละวัน หนึ่งถึงเจ็ดวัน เป็นอย่างไว เจ็ดเดือนเป็นอย่างกลางเจ็ดปีเป็นอย่างช้า อย่างน้อยถ้าไม่บรรลุธรรม เราก็มีความทุกข์ลดน้อยลง ถึงกระทั่งก่อนเราจะตาย เราอาจจะเห็นผลตอนนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทสะสมไปเรื่อยๆการปฏิบัติธรรม ทำให้เราได้มาค้นพบตัวเอง ได้ค้นหาตัวเองเจอ อย่างน้อยก็ได้มารู้จักตัวเอง อันนี้คือ ข้อหนึ่งของ ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรม